สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีตอนเช้าอากาศเย็นๆอีกแล้วด้วยค่ะ พี่น้อง ของก็เตรียมเบิดละค่ะ ของก็เตรียมแล้วค่ะ จะไม่แกงหน่อไม้อันนี้ตำตะไคร้หอมพริกนะคะ อันนี้ก็เขาคุไอ เขาเบื่อค่ะ พี่น้องตำเรียบร้อย แล้วก็อันนี้ก็หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ต้ม ต้มเรียบร้อย ซื้อหน่อไม้สดมาแล้วก็มาต้มค่ะ พี่น้อง ที่ไปตลาดเมื่อวานนะคะพี่น้องจ๋า อันนี้ค่ะ ฟักทองน้อยหมักอื้อน้อย แล้วก็ เห็ดหูหนูค่ะ พี่น้อง แล้วก็ นี่จ้ะ หมักบวบเนาะ จะเอามาใส่แกงหน่อไม้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ยังไม่ได้ล้างผักกะแยงหน่อยค่ะ ย่านาง อันนี้น้ำใบย่านางซื้อเป็นน้ำมาค่ะ <laughs> จะได้บ่ต้องมาปั่นเองมาคั่นเสียเวลาเนาะพี่น้องจ๋ายังไม่ได้กินข้าวค่ะ หิวข้าวมากเลย แกงหน่อไม้ก็เนาะ คั่ว คั่วนี่แล้วเนาะพี่น้องค่ะ เห็นป่ะจ๊ะ คั่วที่ตำก็เนาะ อ่ะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไป ข้าวเช้าแม่ยังไม่ได้กินเลย หิวข้าวอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง เอาปลาร้าลงไปก่อนนะคะ บ่ตวงดอกเด้อค่ะ เทกากไปเลย <laughs> ปลาร้า ผงนัวรสดีสักหน่อย อันนี้ผงชูรสค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายด้วยค่ะพี่น้องจ๋าแล้วแต่คนชอบค่ะ <laughs> แล้วแต่คนมักนะ นี่ จะใส่น้ำย่านางค่ะ น้ำย่านาง ซื้อมาสำเร็จเนาะค่ะ น้ำย่านางซื้อมาสำเร็จ ใส่หมักอือลงไปแล้วพี่น้องหมักอือน้อย ใส่ฟักทองน้อยลงไปก่อน เห็ดหูหนูค่ะ เห็ดหูหนูลงไปด้วย เดี๋ยวอันนี้ค่อยเอาลงทีหลัง อืม เดี๋ยวรอให้นางเดือดก่อนเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวรอให้นางเดือด ให้มักอื้อสุกจักหน่อยกันค่อยจั่งเอา มักบวบลงไป โอ้ ได้แล้วพี่น้องค่ะ แล้วใส่ บวบลงไปกันเด้อค่ะพี่น้อง ใส่บวบลงไปกัน เดี๋ยวนางก็จะยุบกันเนี่ย แล้วนางก็ยุบหอมจังเลยอ่ะ มักซดน้ำแหมเดี๋ยวไปเอาน้ำมาใส่จักหน่อยกันพี่น้องเอาน้ำมาเพิ่มอีกจักหน่อยกันเด้อ แม่มักซดน้ำค่ะเดี๋ยวแม่เพิ่มน้ำอีกจักหน่อยกัน นี่ บ่มักน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกชอบน้ำเยอะๆ <laughs> แต่ตะคนมักนะค่ะพี่น้องจ๋า อ่า รอทีนี้รอบักบวบสุกก่อนพี่น้อง ก็จะออกผักอย่างอื่นลงค่ะ ปิดหม้อ ฝาก่อนรอก่อน มาค่ะพี่น้องน่าจะได้แล้วค่ะอืม น่ากินไหมคะ อันแม่มักน้ำแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ข้าวเบือลงไป ข้าวเบือที่แม่ตำแล้วค่ะพี่น้องใส่ลงไป อืม นี่ค่ะผัก ผักอีเลิศ ผักอีตู ผักกะแยง ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนค่ะคน อืมหอมค่ะพี่น้องหอมหอมคักหอมแน่ อืมแกงหน่อไม้แม่บัดนี้ <laughs> ใส่ข้าวโพดไปหน่อยนึงเด้อค่ะพี่น้องมีข้าวโพดขาวอยู่สองฝักค่ะ นี่แกงหน่อไม้ เน้นเครื่องเยอะๆหน่อไม้มีบ่พอใดหรอกค่ะ หน่อไม้มีบ่พอใดนอกนั้น เครื่อง <laughs> เครื่องเคียง อืม อร่อยเลย อร่อยเลยค่ะ เห็นไหม อืมมาเด้อกินนำแม่เด้อบัดนี้เด้อหิวข้าวเด้อค่ะ ได้แล้วค่ะพี่น้องจะกินข้าวเลยเด้อจ้าบัดนี้ค่ะแกงหน่อไม้จ้ะ แม่กินก่อนเด้อแม่หิวค่ะ สายแล้วพี่น้องเอ้ย อืม อร่อย เสียดายเนาะบ่มีข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง ข้าวเหนียวมาจ้ำคือสิแซ่บคักค่ะ อืม โอ้มื้อนี้กินข้าวสาย อันนี้กินข้าวสายมากเลย อืม อร่อยไม่ได้กินนานแล้ว ไม่ได้กินแกงไม่โดนเลยได้พี่น้องค่ะ นานมากเลยอะ อืม อร่อยอร่อย อืม แซ่บ ต้องรีบกินด้วยนะ สาวน้อยไปเล่นอยู่หน้าบ้านพี่น้องต้องฟ้าวกิน มีคนพาไปเล่น ฮ้อนพี่น้องฮ้อนลืมไปว่าฮ้อน ทั้งแซ่บทั้งฮ้อนเลยค่ะ ทั้งแซ่บทั้งอร่อยเลย ทั้งแซ่บทั้งฮ้อนว่าผิด น้องเนเน่ก็ไปโรงเรียนแล้วค่ะ เอายาใส่กระเป๋า ให้คุณครูป้อนอยู่โรงเรียน ของที่ซื้อมาวันที่ไปตลาดอะค่ะพี่น้องจ๋าไปตลาดเมื่อวานนี่ ซื้อหน่อไม้มาแกงแล้วก็ อ่า อะไรนะ แมงกิแมงกิซ้อนจิ้งหรีดเออได้จิ้งหรีดมาถุงหนึ่งห้าสิบบาทพี่น้อง ใส่ส่องฟรีดไว้อยู่เดี๋ยวมื้ออื่นจะขัวกินค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นจะพาไปขัวจิ้งหรีดกินพี่น้อง จิ้งหรีดแซ่บๆเลย แม่ค้าบอกว่าจิ้งหรีดแม่ไข่ได้หนีมาสั่นไข่ทุกโตสั่นแมนบ่บุถึงแม่ตะ ถึงแม่ค้าหลอกอีกบ่บุพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม อร่อยอ่ะ อืม นัวๆหวานๆค่ะหวานหน่อยนึงหวานในฟักทอง นี่ข้าวโพดขาวอยู่สองฟักน้อยๆก็เลยเอามา ก็เลยเอามาหั่นใส่กับแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง แซ่บอยู่ได้แหละเนาะ หั่นใส่กับแซ่บอยู่ ยุงกะหลายแต่ว่า อากาศก็เย็นวอยวอย ไอ้ซ้ายอยู่หนองคายกับเขาโรงพยาบาลโอ้ยพี่น้อง น้ำในท้องหลายว่าสั่น นอนโรงพยาบาลเจาะน้ำออก มีแต่แนวเป็นหลาย จะฝ้าวเข้ามาเด้อสาวหน่อย <laughs> ให้แม่กินข้าวให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมากวนแม่นะ นางมีคนพาไปเล่นหน้าบ้านพี่น้องคะนางก็เลยไป อืม เห็ดหูหนูก็แซ่บนะ เอาใส่ยำก็จะแซ่บนะพี่น้อง ขอกินน้ำหน่อย อ่าชื่นใจ อีกสองเดือนก็ได้กลับบ้านแล้วกลับหนองคาย แม่กำลังหาเบิงเต็นท์อยู่พี่น้องเต็นท์นอนได้ห้าหกคนว่าสั่น เจ้าเต็นท์ไปกลางนอน ที่ทุ่งนา บ้านสวนของพี่สาว ไปกางนอนกินบรรยากาศถ่ายคลิปหาถ่ายวิวดีๆให้พี่น้องเบิ่งกัน กำลังเลือกเต็นท์อยู่ ยังบ่ทันได้ได้เต็นท์ เลือกไม่ถูกไม่รู้จะเอาแบบไหน พาสาวๆกับคุณยายสายทอง แคมปิ้ง กินบรรยากาศ <laughs> สักคืนหนึ่ง นอนอยู่ <laughs> นอนอยู่นะสวนพี่สาวล่ะค่ะพี่น้องจ๋า บ่กล้าไปนอนไกลหรอกย่าน เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศดีๆสวยๆมาให้ชม จานบักง่ายจนจะเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ยังเหลืออยู่ในหม้อ เกือบเต็มหม้อเนาะ หน่อไม้หน่อยๆใส่เครื่องหลากหลาย อื้อหือ อร่อย เอาไว้กินเที่ยงกินแลงมันน้ำเลยสามคาบสี่คาบไปพด เฮ็ดแล้วก็มีแต่แม่นี่ล่ะกินคนเดียวพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าบ่กินนำอีกคือเก่า เขาไม่ชอบกินแบบนี้ ถ้าเจ้าบ่มากินแล้วนี่เนาะ ถ้าเจ้ามากินอาหารไทยๆ เฮาก็บ่มากินหรือเปล่านี่อาหารไทยๆ กินได้อยู่แต่ว่า ให้เลือกกันเลือก อาหารอีสานบ้านเฮาดีกว่านะพี่น้องแซ่บ <laughs> อร่อยมาก อร่อยมาก อืม วันนี้เป็นมื้อที่อร่อยที่สุดอีกมื้อหนึ่งค่ะ อันมื้อวานนี่มีคนเบิ่งสาวน้อยให้นะพี่น้อง มีคนเบิ่งสาวๆให้ ก็เลยไปตลาดได้ เบิดละค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าก็ยังเหลือในหม้ออยู่หลายอยู่ค่ะ คลิปนี้กับซ้ำนี้ก็ได้จ้ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้แม่กับสาวๆได้ด้วยจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อ เป็นกำลังใจให้กัน รักกันไปโดนๆด้วยค่ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ สู้ๆค่ะ